มาค่ะ พามาเก็บขยวานค่ะ เบิ่งขยวานเนาะค่ะ พ้อขยวานค่ะ มาเก็บเห็ดเหลืองแต่พ้อขยวานค่ะ เดี๋ยวถ้าไปพ้อหลายๆ ไทยเบิ่งเนาะค่ะเนาะ งาม งาม เสียงมัวจ่อยๆ อยู่ค่ะ ค่ะ ขยวานดอกเหลืองขาขน เขาว่าแซ่บๆ เด้ค่ะเนี่ย แต่คนไทบ้าน ชาแนลบ่เคยกินเนาะค่ะ มึง สามพ่อแม่ลูกค่ะ นี่ ข้างในก็มีด้วยค่ะ ข้างในน่ะเป็นขยวานขาขาว ปะค่ะ พายางไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็ดเหลืองก็หลายหลาย มึง อันนี้ก็ขาขนมึง หมู่เก็บวางไว้ค่ะ ขาขน นางมักแบบนี้ คนไทบ้าน ชาแนลเอามาให้นางดูค่ะ มึงเห็ดเหลือง มาลีนั่งหย่อนเอาเรือดอกน้อยค่ะก็นี่ มันเกิดใต้ต้นสนหน่อยด้วยค่ะ อันนี้เป็นเห็ดไตเบี้ยด้วยค่ะ เห็ดไตเบี้ยหลายหลายค่ะ พุ่นน่ะ จมน้ำปอดๆ อยู่ไกลพุ่นนะคะ เห็ดไตเบี้ย มึงค่ะ งามค่ะ นี่แมงเริ่มมาแล้วค่ะ ฝนมันตกโพด มึง คนไทบ้าน ชาแนลออกขึ้นไปเลย เนี่ยค่ะ มาเก็บอยากได้แบบนี้ค่ะ สิลวกแล้วก็ใส่ฟรีซ คนไทบ้าน ชาแนลสิกลับไทยเด้อค่ะ ผู้ใดสิมากินก็ติดต่อมาเด้อค่ะเนี่ย แซ่บแซ่บ ดอกใหญ่อีหลี ดอกใหญ่เขานะคะ นี่ค่ะ มันค่ะ เห็ดไตเบี้ยนะหลายค่ะ แต่เห็ดไข่หวานนะ มันจะมีเป็นจุดๆ นะคะ อันนี้ไข่หวานด้วยกันค่ะ เห็นปะ เนี่ย ถ้ากินขาก็กินได้นะคะ แต่ว่าขาเป็นนิ่มๆ นะ เนี่ยค่ะ เอา อันนี้มีลูกพร้อม มีเพื่อนพร้อมจ้ะ อันนี้สิเอาวะเนี่ย เอามาเบิ่ง บ่รู้ได้บ่เนาะค่ะ เห็นปะ ถ้าบ่เอาก็ไว้เป็นเสื้ออยู่นี่ค่ะ สิเอาเบิ่ง ดอกทอจานมันดิค่ะ มึง หนอนมันนี่มีอยู่ หนอนมันนี่กินอยู่ค่ะ งามคัก โอ้ย เห็ดไตเบี้ยค่ะ มีแต่ดอกทอจานนี่จ้ะ มึง อุดปุดอัดปาดเลย อันนี้เห็ดไตเบี้ยจ้ะ กินบ่ได้ พุ่นอันที่เขาออกแล้วค่ะ อันที่บานแล้วค่ะ เห็นปะ ไตเบี้ยทั้งนั้นนะ โอ้ยเนาะ หลายคักหลายเนี่ย ป่านี่บ่เคยค่ะ เกิดขยวานค่ะ เกิดจ้ะ น้องเพิ่นกำลังหาอยู่ ขยวานเกิดกับเห็ดเหลืองค่ะ อู้ เลี้ยวไปเขาขยวานนี่เพิ่นค่ะ เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่ง เบิ่งค่ะ เห็ดเหลือง เหลืองหน่อย เก็บบ่ได้จ้ะ มันหน่อยเกิน เอาไปผัดอร่อยจ้ะเนี่ย ผัดใส่ไข่ ใส่โหระพา อร่อย แซ่บ เหลืองอร่ามเต็มอยู่พุ่นล่ะ อันนี้คือ มึงสิซูมให้เบิ่ง มึงค่ะ เนี่ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สุดลูกหูลูกตา หมู่ยางงับๆ อยู่พุ่นกะ เก็บเห็ดเหลืองแล้วจ้ะ เตรียมป่าสนหน่อยอยู่จ้ะ โอ้ยเนาะ นี่ค่ะอยู่บ้านค่ะ แต่อันจังเสียค่ะ เห็นปะ ถ้าเป็นบ้านเฮามันตบเนาะค่ะ โอ้ย แกนปกติคนไทบ้าน ชาแนลเบิ่งยูทูบจ้ะ เสียวได้อยู่เสียค่ะ นอนกินหมดแล้วค่ะ เนี่ย อันน้อยค่ะ มันมีขาขนหลายอย่างเลยจ้ะ ขาขนแบบนี้ก็มี เห็นบ่จ้ะ ขาขนคือกัน เนี่ย ขาขนอันอีกแบบหนึ่งก็มีเด้จังซี่ ก็มันใช่แนวเบาเด้ค่ะ แต่มันสามารถเอานี่ออกได้นี่ค่ะ เห็นบ่ ก็ยังดำเนาะ นี่คือหนอนไซแล้วค่ะ บ่เอาค่ะ จังซี่ คนไทบ้าน ชาแนลเอามาแล้วเด้ค่ะ เอามาให้เปรียบเทียบเบิ่งนะคะ ขาขนมันมีบ่คือกันเด้ค่ะ อันนี้หัวสีดอกสีส้ม ขาขนสีนี้ อันนี้ดอกสีขาวๆ ขาขนสีนี้ เขาว่ากินได้คือกันค่ะ แต่คนไทบ้าน ชาแนลบ่มักแบบนี้ แบบนี้ก็บ่เคยกิน แต่ว่าคนไทบ้าน ชาแนลกินแบบนี้ค่ะ ก็เอา จะเอากลับไทยค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวสิไปเอาหมู่น้อยๆ เอาปล่อยแปะไหมคะ นี่จังซี่ค่ะ สิพยายามหาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สิต้มลวกไว้แบบ เอาแต่ขี้ดินออกของอย่าง แล้วก็เอากลับแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย มันก็มีหลายอย่างเนาะ เห็ดเนาะค่ะ เราต้องเบิ่งว่าอันใดกินได้กินบ่ได้พร้อมค่ะ มีรุ่นหนึ่งอีกกรอบค่ะ จอมนี่สีน้ำตาล ขานี่กรอบเลยค่ะ ดอกส่ำจานเลยค่ะ แต่มันใหญ่มา เฮ้ย เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่มันสิเป็นจังซี่ค่ะ เห็นไหม เฮ้ย <laughs> นี่หมดแล้วจ้า บ่แม่นคือบ้านเฮาเด้จ้า บ่คือบ้านเฮาเด้จ้า นี่ เป๊ะๆ เองสิบ่แม่นว่าแข็งแรงเด้ นี่หมดแล้วเด้ อ๋อ แต่ขานี่แข็งเด้จ้ะ เบิ่งข้างในมัน เนี่ย ถ้าดอกใหญ่เห็นบ่ ถ้ามาได้น้อยๆ อุปูปอนี่กำลังพอดีนี่ จังซี่มา เบิ่งดอกนั้นค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ สิอันถอนให้เบิ่ง โอ้ย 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 มาปล่อยงามนี่เนาะ นี่หมดแล้วจ้ะ เห็นปะ เอาบ่ได้เจ้าสิถอนให้เบิ่ง ความใหญ่ของมัน ป่า เบิ่ง กำ กกก้น กกกำมาหุ่มจ้ะ แต่ว่าก็เอาบ่ได้เลยจ้ะ เนี่ย เอาบ่ได้ เห็นปะ มันฝนมันหลายโพด แต่ว่าขามันกินได้บ่ สิเปิดให้เบิ่ง ขามันกินได้อยู่เด้จ้ะ เห็นปะ แต่ว่ามันเป็น มันอันนั้นน้ำ มันอยู่ในช่วงที่มันเกิด เฮาบ่ต้องกินจังซี่จ้ะ เฮากินแบบแซ่บๆ หยำเปาะๆ เปาะๆ เลยจ้ะ ออกจากตรงนั้นมาก็มีลูกมันเนี่ยจ้ะ ลูกมันจ้า ลูกมัน ถ้าเป็นดอกก็สิใหญ่เติ้นเทินละจ้ะเนี่ย ซ้ำ เบิ่งสิ ปบ โอ้ย เบิ่ง ว้า กำบ่หุ้ม กำเราได้นี่จ้ะ มึง สวยจ้ะ สวย อีกดอกหนึ่งข้างๆ กันจ้ะ นี่ค่ะ ดอกอยู่ข้างๆ กันจ้ะ อันบ่แม่นหยองย้อนหยังเด้จ้ะ มันสิปากแตก มีทำไม เอานั่น มีหน้าละถึงเอียงมึงเนี่ย เอ้ย หากไม้ ดึงหากไม้ให้ได้นี่ โอ้ย โอ้ย อึบ โอ้โห เจ้าของเขา หนอน กำบ่หุ้มอีกแล้ว โอ้ยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าหนอนกินหลาย เพราะเมื่อกี้มีเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย จังจังซี่ ลวก ลวกพ่อทำไหนทำหนึ่งเนาะ ใส่ฟรีซจ้ะ เอากลับไทยจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เขาเอิ้นเก็บของกินค่ะ ไป เจอขยวานอีกแล้วค่ะ ใกล้ๆ กันคือของข้าเก็บนะคะ ไปเบิ่ง จังซี้ กินได้เด้ค่ะ เนี่ย สิก็กินได้ค่ะ แต่ว่าคนไทบ้านชาแนลสิให้เบิ่ง นี่มาค่ะพี่จ้า มันปลาสนหน่อยมากละจ้ะ ปับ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  ฝาแฝด ปับ อึบ อายะ เสียงหมูเบา ค่ะ ฝาแฝด ยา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  อ๋อ แฝดจ้า แฝด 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 ไปแล้ว เขาเรียกแฝดสยาม เพราะว่าจะเอากลับไทยจ้า เฮ้ย ใจ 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 ใจคัก เรียกแฝดสยามจ้า มาติดหนทางแล้วค่ะ ย่างมา มาเจอเห็ดเน่า เห็ดน้อย เห็ดสารพัดเห็ดจ้า เห็ดขยวาน เนี่ยค่ะ เน่า นี่ อันที่คนไทบ้านชาแนลต้องการคืออันนี้ค่ะ เอ้ยจ้ะ มึงค่ะ มีเจ้าของบ่ บ่มี วางไว้ก่อนค่ะ มึง ซุมที่เขาเกิดก่อนค่ะ เน่า นี่ ฝนตกหลายเป็นจังซี่ค่ะ ขึ้นรา ขึ้นราบ่ได้ มึง อันนี้เอาได้บ่เนี่ยจ้ะ โอ้ย อย่างสวย กำบ่หุ้มเลยค่ะ มึง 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 กำบ่หุ้มเลย มึง เกิดอยู่ อยากเกิด โอ้ย มึง มึง นี่ก็อยากเกิดเบิ่งค่ะ ไม้ทับไว้ <laughs> เบี่ยงออก เอ้ยโยนไป โยนไปอยู่ โอ้ย เหม็นเห็ดเน่าค่ะ เหม็นเห็ดเน่าเนี่ยค่ะ เห็ดเน่า มาพี่ค่ะ โอ้ย พี่ก็มีค่ะ สองดอก ไป นี่ อันที่ต้องการค่ะ ยำเปาะๆ ไปฝากพี่สาวฝากพ่อ นึงค่ะ มึง เนี่ย มีแฝดพร้อมไหมคะ นี่ค่ะ เห็นปะ มีแฝดพร้อมค่ะ โอ้ เมืองแตก โอ้ย โอ้ เหลียวไปทางในมันก็มีค่ะ แต่สิมีดอกน้อยบ่แค่นั้น บางคนเพิ่นเอา เพิ่นก็เอาดอกใหญ่ไป แต่คนไทบ้าน ชาแนลเป็นคนที่บ่มักดอกใหญ่ เพราะว่ามีฟองน้ำ คิดว่ามันมีหนอนนี่สิแม่ค่ะ ก็เลยบ่เอา ดอกนี่ นี่ค่ะ โอ้ย ตาย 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 มันดีได้ดังใจได้บ่เนี่ย สิไปเก็บอีกอยู่เด้อค่ะ มึง โอ้ยอะ โอ้ยอะ มึง มึงค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวตัดขาเห็ดก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวหมู่สิพาไปอีกป่าหนึ่งค่ะ เห็ดเหลืองนำ เห็ดไข่หวานนำค่ะ เดี๋ยวสิไปอีกป่าหนึ่ง ตัดขาเห็ดก่อนค่ะ โอเคค่ะ ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ แน่